กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศการแข่งขันการ์ด Magic the Gathering นะครับ วันนี้เรามากันที่ร้าน The Trigger นะครับ เป็นการแข่งขัน Pre Release ชุด Zendikar Rising นะครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่รอบที่ สอง แล้วครับ คุณบาสปะทะคุณเฟย์นะครับ ในเกมที่ หนึ่ง นะครับ การแข่งขันเป็นแบบ Best of Three นะครับ ใครได้ สอง เกมก่อนชนะแมตช์นี้ไป คุณบาสกับคุณเฟย์ครับ แนะนำตัวกันและกันนะฮะ ทั้งคู่จั่วการ์ดคนละ เจ็ด ใบนะครับ ผลการทอยเต๋าเมื่อสักครู่นะครับ คุณเฟย์เป็นฝ่ายเริ่มก่อนครับ คุณเฟย์ keep ในทันทีนะครับ และคุณบาประกาศ keep ครับ เอาละครับ เกมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับใน turn ที่ หนึ่ง turn หนึ่งครับ คุณเฟย์ลง Plains land ขาวแล้วบอกผ่านครับ
อ่าถ้าเรือนตั้ง
คุณบาสนะครับ เข้า turn จั่วครับ หัวเราะนะฮะมีความสุขนะครับ คุณบาสลง land ดำมาเป็นใบแรกครับ แล้วบอกผ่านครับ คุณเฟย์เข้า turn จั่วฮะ turn ที่สองนะครับ
แบบเผื่อแบบจะได้รู้ว่าแบบเอ้ยชีวิตผมมันแย่แค่ไหนตอนมือเริ่ม <laughs>
ลงมาเป็น Mountain นะครับ land แดง
เออ ต้องถูเด็ก
และส่งใบนี้ลงมาครับ อ่าไม่ใช่นะฮะหยิบผิดนะครับ หยิบใบแทนผิดใบนะครับ
ครับ
มาแล้วครับ creature ตัวแรกของคุณเฟย์นะครับ Skyclave Cleric นะฮะลายสองในหนึ่ง สามนะครับ เข้าสนาม gain สอง life ฮะ คุณเฟย์เลือดกลายเป็น ยี่สิบสอง ครับ และบอกผ่านครับ คุณบาสเข้า turn ที่สองครับ จั่วฮะ เกาหัวเลยครับ จังหวะนี้นะครับ เจอตัวแบบนี้นะฮะ ลง land ขาวแล้วบอกผ่านเลยฮะ คุณบาสไม่มี creature ใน turn ที่สองนะครับ คุณเฟย์เข้า turn จั่วฮะ จังหวะนี้นะครับ ตัดสินใจยังไงฮะ ลง land ขาวครับ มีสาม mana แล้วนะครับ คุณเฟย์
คู่ชิงครับคู่ชิง
อ่าแล้วตีก่อนเลยครับ ตีหนึ่งนะฮะ ดึกเลยนะฮะ จังหวะนี้คุณบาสเลือดเหลือ สิบเก้า ครับ เข้าสู่ main phase สองแล้วครับ คุณเฟย์จ่ายสาม mana ไล่ Ardent Electromancer ลงมาครับ creature ไล่สามได้สามสองนะครับ แอดแดงตามปาร์ตี้นะครับ ได้สอง mana แต่ไม่ใช้นะ และบอกผ่านครับ เข้า turn คุณบาสจั่วมาเป็น land ดำฮะ ยังคงไม่มี creature นะครับ คุณบาส
โอ้ พระเจ้า
คุณบาสในอุทานพระเจ้านะครับ ลง land ดำฮะ
ผ่านครับผ่านครับ
โอ้แล้วบอกผ่านเลยฮะ turn สามยังไม่มี creature นะครับ คุณเฟย์บอกหวานหมูฮะจังหวะนี้ ตีได้สี่ damage เน้นๆครับ
พอเข้าใจแล้ว
คุณเฟย์ลง land แดงนะครับ มีสี่ land แล้วตอนนี้
ตีครับสี่ครับ
อ่าแล้วตีก่อนเลยครับสี่ damage คุณบาสนี่หยิบลูกเต๋ามาหมุนเลยนะฮะคุณบาสเลือดเหลือสิบห้าครับ
สิบห้า
เออเป็นเฟสสอง
เข้าสู่ main phase สองครับ คุณเฟย์ครับ จ่ายสี่ mana ไล่ Attend the Tailor นะครับไล่สี่ได้สอง สามนะครับ เมื่อ gain life ครั้งแรกของ turn นะฮะได้แมวหนึ่งหนึ่งมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มี ability จ่ายสาม mana ให้ Cleric ตัวอื่น lifelink ครับ แล้วบอกผ่านเลยครับ ตัดมาที่ turn คุณบาสนะครับ ยังคงจั่วได้ land นะฮะ คุณบาสนี่โหร้องอวดโครเลยนะฮะ ลง Plains มาอีกหนึ่งใบครับ land ขาว
มันอะไรกัน
และยังคงบอกผ่านอยู่ฮะ
โอ้ my god
คุณบาสได้บ่นกับตัวเองนะฮะสี่ turn ยังไม่มีอะไรเลยเฮ้ย
ตาม tempo ทันป่ะ
คุณเฟย์ครับลง land ไปที่ห้านะครับเป็น Swamp
จะตีนะฮะ
ประกาศ Pre Combat นะครับตีครับ
บอกไหมครับ
โอ้ยไม่มีบล็อก
คุณบาสประกาศไม่บล็อกกันฮะและจังหวะนี้ฮะคุณเฟย์ใช้ ability เนี้ยจ่ายสามให้ Another Cleric gain lifelink นะครับ
คุณโดนไป
ใส่น้องน้องน้องแพะนะฮะอ่าคุณบาสเจ็บไปหก damage ครับ
แล้วก็ได้โทเค็นแมวน้อย
ส่วนคุณเฟย์ gain life หนึ่ง life ฮะ create แมวหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตัวครับจาก ability ของ Attended Healer นะครับ gain life ครั้งแรกของ turn และบอกผ่านไปครับเข้า turn คุณบาสนะฮะ
ออกมาตรงนี้
คุณบาสจั่วมานะฮะมีความหวังหรือไม่ครับลง Plains มาอีกใบครับเป็น land ใบที่ห้า
ห้าใบเหรอ
คุณบาสคิดหนักนะครับเลือดเหลือเก้าแล้วนะฮะ
ลงมา
อ่าและคุณบาสส่งตัวนี้ออกมาครับ creature ตัวแรกของเขานะครับ Sharpest of Heroes นะครับ Angel Cleric ได้ห้าได้สาม สี่บินนะครับเข้าสนาม gain สอง life ตามจำนวนปาร์ตี้นะครับซึ่งก็คือสองนะฮะตอนนี้มีแค่ตัวเขาเองนะครับแล้วบอกผ่านไปเลยฮะโอ้ยตายแล้วฮะจังหวะนี้คุณเฟย์ติดต่อนะครับ creature ตัวแรกของคุณบาสนะครับมาใน turn ที่ห้าหยิบมาดูเลยฮะโอ้โหตัวอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นนะฮะ ตอนนี้ creature ของคุณเฟย์ไม่มีตัวไหนหน้าถึงสี่นะครับแปลว่าตีไปแลกกับนางฟ้าตัวนี้ไม่ได้นะครับ อ่ะแล้วปล่อยตัวนี้ออกมาครับอาคุมเฮลฮอนนะฮะหมาน้อยไล่หนึ่งได้ศูนย์หนึ่งนะครับ landfall แล้วบวกสองบวกสองฮะ คุณเฟย์ลง land ดำมาอีกใบครับ โอ้คิดหนักครับจังหวะนี้นิ่งไปเลยฮะ ติดต่อแล้วครับแล้วไม่ตีฮะบอกผ่านเลยครับคุณเฟย์ครับ มาที่ turn คุณบาสครับจั่วมาฮะ
เออ เรามี land ที่ลง
คุณบาสได้มีจังหวะได้หายใจแล้วนะฮะลง Swamp มาอีกใบครับมีหก mana แล้วครับคุณบาส
ไล่
คุณบาส tap สี่ mana ครับ
จ่ายหนึ่งสองสามสี่จ่ายสี่ครับ
และโอ้โหส่งไปนี้ลงมาครับ Journey to Oblivion นะครับเข้ามาในสนาม Exile Target Creature จนกว่ามันจะออกจากเกมนะครับ Target ไปที่ Extended Healer นะครับโดนอมไปเรียบร้อยครับเรียกว่าไม่ต้องเลาะกันเลยทีเดียวนะครับในใน draft แบบนี้นะครับเอ้ย Pre-release
ค่อยคืน อาผ่านครับ
คุณบาสบอกผ่านครับ คุณเฟย์เข้า turn จั่วครับถึงกับร้องอุทานออกมานะฮะเกมเริ่มเปลี่ยนนะครับจังหวะนี้คุณบาสเริ่มเป็นฝ่ายได้เปรียบนิดหน่อยฮะ อ่าและคุณเฟย์นะจ่ายสองลาย Goma Fada Vanguard ลงมาครับลายสองได้สองสองแล้วครับและมี ability นะครับเมื่อประกาศตีสั่ง creature หนึ่งตัวห้ามบล็อกได้นะครับแต่ power ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ creature warrior ฝั่งเรานะครับ โอ้คุณเฟย์คิดหนักนะฮะจังหวะนี้
ตีบล็อก
เข้าหนึ่ง สองสาม
เออฮะ
พยายามลองสมมติฐานนะครับว่าถ้าตีแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
แย่แล้ว ผ่านเลยครับ
โหแล้วบอกผ่านเลยครับคุณเฟย์ไม่ตีอีกครั้งนะฮะ
จั่ว ของผมดูกว่าจะเล่นได้ จะเล่นได้แป๊บนึง
เข้า turn นะคุณบาสจั่วมา
เล่นไม่ได้เลยเว้ย เอาตัวนี้ลงมาก่อนแล้วกันอ่ะลงคนนี้ครับ
และส่ง creature ลงมาอีกตัวครับ Dead Worm นะครับไล่ห้าได้สี่ห้าแล้วครับ
ไม่ได้
landfall แล้ว Indestruct นะครับโคตรบอมมีตัวจากคุณบาสนะครับคุณเฟย์นี่ถึงกับร้องเลยนะครับจังหวะนี้
อ่าผ่านครับ
และคุณบาสบอกผ่านครับเข้า turn คุณเฟย์จั่วฮะ